ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการไปวัดนะคะ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดนะคะ
Munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ.
ครูบาอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้เทอญ
Sabbītiyo vivajjantu.
ตอนนี้จะเป็นการกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ
Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ตอนนี้ขบวนแห่มาถึงในหมู่บ้านแล้วค่ะ
คนดีจะเปลี่ยนใจมาทำงาน
สนุกกันใหญ่เลยค่ะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ มีความสุขกันนะคะ ตอนนี้ขบวนแห่มาถึงทางแยกเลี้ยวเข้าวัดแล้วนะคะ เป็นทางเลี้ยวเข้าไปทางไปวัดค่ะ ซึ่งทางที่เป็นคอนกรีตจะเป็นทางเลี้ยวไปบ้านแม่ตุ๋ยนะคะ เลี้ยวไปประมาณ 50 เมตรก็ถึงค่ะ สวย สวย ภาพนี้สวย สวย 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 ตอนนี้ก็มาถึงวัดกันแล้วค่ะ มาถึงข้างหน้าประตูเข้าวัดแล้วนะคะ
สัพพะปาปัง
ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะ
วินาสันต
เราก็ต้องทำพิธีขอขมาก่อนนะคะ
ิ กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าได้เคย ต่อคุณพระพุทธ
ตอนนี้จะเป็นตอนที่เอาเทียนเข้ามาข้างในวัดแล้วนะคะ คณะกรรมการวัดแล้วก็ประชาชนผู้ใจบุญผู้มีจิตศรัทธา ได้นำเทียนที่ถวายเข้ามาในวัด เพื่อทำการถวายเทียนเข้าพรรษาค่ะ
อาทีนันจา ปิยชนานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ตลอดพรรษานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดา บิดา ปู่ย่าตายาย เป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ